สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You กันค่ะ มาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ดูซิว่าชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาสบายดีไหม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เขาอยากกลับมาหาเราบ้างหรือเปล่า เขาส่องเราบ้างหรือเปล่าจ้ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปค่ะ เรามาดูกันซิว่าความรักที่ผ่านมาของคุณสองคนเป็นอย่างไร ทำไมถึงเลิกกันคะ ดูสิ ขอดูพลังงานหลัก ห้าดาบ สองดาบ กรีนถือไม้เท้า แปดดาบ อ่า เก้าไม้เท้า สามดาบ เอาดาบไปขายกันดินจ้ะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นของคุณล่ะ เขาคนนั้นของคุณรู้สึกยังไง The Tower เลยเหรอ The Tower เหรอ เออ อ่ะ Justice มา อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนเป็นห้าดาบเลยนะ ที่ผ่านมาเป็นอะไรกันน่ะ มีความขัดแย้ง มีการไม่เลือก มีการไม่พัฒนาความสัมพันธ์ มีความหงุดหงิดใส่กันอยู่เนืองๆ มีความรักที่มันเหมือนมีคนมาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนค่ะ อารมณ์ประมาณนั้น บางคนมีปากมีเสียง บางทีอาจจะทำให้รู้สึกถึงกันหงุดหงิดต่อกัน ความไม่สบายอกไม่สบายใจ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนั้นมีอำนาจเหนือกว่าคุณไหม มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงกว่า หรือตัวคุณเองมีอำนาจเหนือกว่าเขาก็ได้ค่ะ การมีปากมีเสียง หรือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน มีความเก่ง มีความฉลาด และความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะดูเหมือนตัวคุณเองเลือกไม่ได้เหรอ คุณอาจจะเปิดปัญหาให้คุณต่อให้คุณเจอปัญหาใดๆขึ้นมา เขาจะไม่ชอบคุณ เขาจะมาทำอะไรประชดประชันคุณ หรือทำอะไรใส่คุณก็ตามเนี่ย คุณก็จะเฉยๆ คุณจะไม่รับไม่รู้ ไม่สวิงสวายตาม อารมณ์ของการที่บางทีพูดจากันแล้วคุณอาจจะมองว่าเราสองคนพูดจากันไม่ค่อยเข้าใจกัน เออ บางทีก็อำพรางสายตาปกป้องตัวเองมากเกินไป พูดจาไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกัน มีปัญหาด้วยกันอยู่เนืองๆนะคะ บางทีก็มาจากเรื่องส่วนตัวความขัดแย้ง มีเหตุจูงใจให้ต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ เพราะมีคนแทรกกลางระหว่างคุณสองคนหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมองถึงความสัมพันธ์ที่เราสองสามคนหรือเปล่านะจ๊ะ มองถึงความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชัดเจน แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้อะไรเลย เขาก็เลยเดินจากคุณไปหรือเปล่า เขาก็เลยยื่นคำขาดในการที่จะเลิก บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ใครบางคนมีทะเบียนสมรสอยู่ตรงนี้ เขาก็ชอบประชดประชันคุณเนาะเนาะอารมณ์ประมาณนี้ ตัวคุณเองทำอะไรไม่ได้เลย มีความรู้สึกถึงการทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ หรือการทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างไปค่ะ ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ปัญหาไม่จบง่ายๆค่ะ บางทีมันก็รุกรามบานปลายไปใหญ่โตด้วยแหละ มันก็เลยทำให้คุณสองคนต้องเลิกลากันหรือเปล่า เขาถือ Tower อยู่อะนะ เขารู้สึกถึงการที่เขาอยู่ตรงนี้ไม่ ไม่ได้มีความเป็นธรรมให้เขาเลย เขารู้สึกว่าใครคนหนึ่งเอาเปรียบ เอาเปรียบต่อความสัมพันธ์ รู้สึกถึงความเห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเครียดนะ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเป็น The Tower อย่างนี้คะ ดินพฤษภกันย์มังกร Tower ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ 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 ทำไมเลิกกัน เลิกกันเพราะใครคนหนึ่งพยายามควบคุมหรือ control ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมทำตาม และอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ยอมทำตามอีกแล้วก็ได้ ฉันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มันเนิ่นนาน รอคอยว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้น ทุกอย่างมันคงจะปรับความเข้าใจ มันคงจะดีกว่าเดิม แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ดีกว่าเดิมค่ะ หรือมาจากความหึงหวง ของอีกฝ่ายก็ได้ มาจากความหึงหึงแรง มันเป็นการ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องตัดอกตัดใจ อืม ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สุขค่ะ ใครบางคนตัดใจ ตัดสินใจบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจ บล็อกกันไปหมดเลย เนาะ อารมณ์นี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น มาที่ไฟ ไฟเน้นหนักไปทางไฟค่ะ ตุล ตุลไฟ ลม อืม มา เราไปดูซิส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ คนรักที่เลิกกันไปแล้วเขาเป็นไงบ้างคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตเขาเป็นยังไง หลังจากไม่มีเรา เขาสบายดีไหม เขาเป็นอย่างไร ชีวิตที่ไม่มีเราอยู่เคียงข้างอีกแล้วเนี่ย ณ วันที่กำลังจะเดินไป เขาเป็นยังไง อ่ะ มาดูสิ ชีวิตเขาเป็นยังไงอ่ะ King of Swords โอ้ ก็ ก็นิ่งนะ นิ่ง สถานะไม่มี เขาก็มีความสุขดีนะ ใช่ เขาก็มีความสุขกับชีวิตของเขา เขามีความสุขกับเรื่องของเขา เขาทำใจได้ค่ะ เขาค่อนข้างจะเคยแบกรับ หรือเขาเคยสัมผัสกับเหตุการณ์เหล่านี้มาก่อนก็ตาม เขายังรอการกลับมาของใครบางคนนั้นอยู่ค่ะ เขาก็มีความสุขค่ะ เขา คิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม Justice Temperance คิดถึงไหมก็คิดถึงนะ คิดถึงเขาก็อยากคุยด้วยนะ ถามว่าคิดถึงไหมอยากคุยด้วยไหมคิดถึงแล้วอยากคุยด้วยค่ะ เขายังอยากพูดอยากคุยและก็ยังรอคุณอยู่แต่ด้วยความรู้สึกของการอีโก้สูงสูงอ่ะอีโก้มีอีโก้มากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้ คือฉันก็นิ่งเธอก็นิ่ง ฉันก็อยู่เฉยๆเธอก็อยู่เฉยๆ เขาคิดถึงไหมคิดถึงแต่เขาก็ทำใจยอมรับกับความสัมพันธ์แบบนี้ จริงๆแล้วเขาก็รู้แหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณ หรือเขาอาจจะคิดว่าเขาก็ไม่ได้พยายามอะไรกับคุณมากขนาดนั้นนะอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะอามาว่ามาอยู่ตรงนี้ลูกมาอยู่ตรงนี้นะ อ่าคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นทำภาระราศีธนูราศีตุลค่ะ ประมาณนั้น อืม พฤษภนะโอเคไหมอ่ะ เขาส่องคุณอยู่ไหมคะ เขาส่องคุณอยู่ไหมส่องไหม ส่องหรือเปล่า เขาเฝ้ารอคุณอยู่นะ เขาเฝ้ารอคุณอยู่ถามว่าส่องไหมก็ไม่ส่องหรอก ไม่ส่อง เขาอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะรอการรอการตัดสินใจเขารออยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รอเขาก็รออยู่แต่เขาก็ไม่คิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไม่เหมือนไม่คิดจะทำอะไรทำไม่เป็นหรือไม่รู้จะทำอะไรมากกว่า ก็ทนรออยู่เงียบๆค่ะ ทนใช้ชีวิตแล้วก็ทนรออยู่เงียบๆในวิถีของเขา เออ คุณสองคนหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังคะ คุณอาจจะดีลกับเดอะสตาร์ราศีกุมหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง อืม มีความรักต่อกันแต่บุญวาสนานั้นเป็นบุญที่ได้มาเจอ เป็นกรรมที่ได้มาพบ ถ้าคนใครใครคนหนึ่งที่หมดบุญไปถ้าเราคบกันถ้าถ้าคนดีหมดบุญ ก็คือหมดบุญถ้าคนดีถ้าคนดีเดี๋ยวนะน้องนั่งน้องนั่งเฉยๆนะชาไทยนั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆไม่ซนนะ หมดบุญกันแล้วหรือยังยังดอกยังมีความผูกพันกันในใจความรู้สึกผูกพันกันหนักมากนะคะ เออ ความรู้สึกที่มันยังมีความ in love อยู่ตรงนี้ค่ะแต่มันเลือกไม่ได้ นะคะความรู้สึกที่เลือกไม่ได้รู้กันตั้งแต่แรกรู้กันตั้งแต่ตอนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วแหละว่าเราไม่สามารถจะให้สถานะหรือให้ความชัดเจนใดๆได้โอเคไหมอ่ะ ชาไทยหนูนั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆ อ่ะ ควรรอดีไหม ควรรอดีไหมสิบดาบเลยนะควรรอดีไหม The Devil รอได้ค่ะ Six of Cups นั่นไงรอได้ มันเป็นคุณสองคนยังไม่หมดบุญหมดกรรมหมดวาสนากันหรอกความรักครั้งนี้มาให้เจ็บปวดมาให้คุณรู้สึกถึงความ ถึงความ ถึงความทุกข์มากกว่าเจอคนนี้ไม่ใช่มีความสุขนะมันเป็นความทุกข์เป็นเป็นภาพลวงตามากกว่านะคะอารมณ์ประมาณนั้น อืม มีโอกาสจะได้เริ่มต้นกันใหม่ไหมคะ มีโอกาสไหม มีโอกาสค่ะ ใช่ มีโอกาสกลับมาคืนดีกัน แต่การกลับมาคืนดีกันเรื่องราวของคุณกับเขาก็ยังมีความขัดแย้งในใจ มันมีธงไว้ในใจอยู่แล้วค่ะ บางทีก็แค่เอาชนะค้าขานกัน หยั่งเชิงกันดูซิว่าเธอชอบฉันจริงไหม เธอรักฉันจริงไหม เธอจะทำอะไรเพื่อฉันบ้างไหม ถ้าฉันจะไปเธอจะทำอะไรไหม เธอจะง้อฉันหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้ ก็เหนื่อยแหละความสัมพันธ์เนี้ย มันเหนื่อยนะ ดูเหนื่อย ดูเหนื่อยทีเดียวเชียว อ่ะ เราควรพอแค่นี้ไหม ควรพอไหมคะ ควรพอไหม จริงๆมันก็ควรพอแหละ รักตัวเองเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าการ การที่เราเชื่ออกเชื่อใจใครสักคน เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขา สิ่งเขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่า เขาทำอะไรลับหลังเราไหม เขาพูดจริงกับเราไหม บางทีเราก็อ่านคนไม่ออกขนาดนั้น เพราะมันมีการแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังกันอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เออ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เห็นไหม ถึง ถึงถ้า ถ้าเราเอาความรัก ถ้าเราเอาความสัมพันธ์ ถ้าเราเอาใจมาคุยกัน มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ นี้มันอยู่ที่ทั้งอยู่ด้วยเหตุและผล มันมีทั้งเหตุและผลที่ไปกันไม่ได้ คุณรู้เขาก็รู้ในความสัมพันธ์นี้ รู้กันทั้งคู่นั่นแหละ จริงๆมันอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ค่ะ รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่ก็ยังคิดว่ามันอาจจะไม่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ อืม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไหม เขาดูจะ เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีไอ้นี่เยอะนะ เขาเป็นคนดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนอบอุ่น เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่ดูมีชีวิตที่ดี คนเข้าหาเขาเยอะอยู่นะ มีคนเข้าหาเขาเยอะอยู่ด้วยความรู้สึกเฉยๆ บางครั้งเขาก็เฉยๆแหละ แต่ด้วยหน้าตาของเขา ด้วยเสน่ห์ของเขา ก็เลยมีคนเข้าหาเขาเยอะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีตัวเลือกเยอะก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อาจจะอยู่ในอารมณ์นั้น เขามีคนใหม่เขาจริงจังกับคนใหม่ไหม เขาจริงจังไหม เออ เขาจริงจังกับคนใหม่ไหม ยังไม่ถึงก็จริงจังค่ะ ใช่ ได้แต่พูดคุยค่ะ ยังไม่ถึงกับจริงจัง หรือใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย เข้ามาเพราะเห็นเขามีสตางค์ เห็นเขาอาจจะอยากได้คนเปย์ อยากได้คนใส่ใจ คนดูแลมากกว่าหรือเปล่า ตัวเขาเองเนี่ย ด้วย ด้วยเขาก็คิดอะว่าคนที่เข้ามาหาเขาก็ไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจ อาจจะเข้ามาเพราะอยากให้เขาเปย์ อยากให้เขาดูแล แต่เขาก็รู้จักดูแลคนได้ดี ถ้าเขารักคนคนนั้น โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอก อ่ะ ตัวนี้คือชาไทย อ่ะ ชาไทย ชาไทย ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ทักทาย ทักทาย นี่คือชาไทย ชาไทยเป็นลูกของพุดดิ้ง <laughs> ลูกแมวอาจารย์เพิ่งคลอดมาโตแล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ น่ารักกระเป๋า ชาไทยน่ารักกระเป๋า ดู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 ข้างเนี่ยดูดูข้างดูข้าง ชาไทยแสนซนตัวใหญ่ ตัวพี่ตัวนี้ อ่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ